ไม่เคยมี
เออ
ครั้งแรกครั้งแรก
แกบอกว่าบรรบรรพบุรุษไม่เคยมี
ใช่ ไม่เคยมีแล้วนี่นี่เป็นที่ถูกต้องและความภาคภูมิใจตาม
ค่ะ
แล้ว
กฎหมายครั้งแรกเนาะเนาะเป็นของลุงแล้วเนาะ
มือก็ว่าโปโปแม่ตายมันเร็ว
เนาะ
มาลูกกันที่โบสถ์เราเลย
ยินดีด้วยครับลุง ดีด้วยเนาะดีด้วยเนาะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ สดแปดสี่แปด แปลงบ่อถ่านศิลา ตำบลสาคู อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ สัญญาเช่าที่ดิน พลิกชีวิตประชาชน ในครั้งนี้ได้จัดขึ้นที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลสาคู อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายสมมาตรมณีหยัน รองอธิบดีกรมธนารักษ์ นายนิพนธ์อนุราช ผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีการสำรวจและฐานข้อมูลที่ราชพัสดุ นางเขมฤดีจันคง ผู้อำนวยการกองบริหารที่ราชพัสดุภูมิภาค นายนิวัฒน์นันทคีรี ธนารักษ์พื้นที่สุราษฎร์ธานี และธนารักษ์พื้นที่ในกลุ่มคลัสเตอร์ ห้า พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่จากกรมธนารักษ์เข้าร่วมพิธีดังกล่าว
กรมธนารักษ์เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง มีอำนาจหน้าที่ในการปกครองดูแลและบำรุงรักษาที่ราชพัสดุ และสนับสนุนที่ราชพัสดุเพื่อใช้ประโยชน์ในราชการ ตามภารกิจของหน่วยงาน ได้สนองนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อน แก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินให้แก่ประชาชน โดยจัดให้ประชาชนที่ถือครองที่ราชพัสดุ ก่อนวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้เช่าที่ราชพัสดุภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม
ในครั้งนี้เป็นการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้แก่ประชาชนจำนวน สามร้อย ราย เนื้อที่ประมาณ สองพันสี่สิบเอ็ด ไร่ เนื้อที่รวมโดยแบ่งเป็นเช่าเพื่ออยู่อาศัยจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด แปลง เนื้อที่ประมาณ สิบแปด ไร่ แปดสิบห้า ตารางวา และเช่าเพื่อประกอบการเกษตรจำนวน สองร้อยยี่สิบสาม แปลง เนื้อที่ประมาณ สองพันยี่สิบสอง ไร่ สามงาน ยี่สิบเก้า ตารางวา
ได้ไปติดต่อกับทางธนารักษ์ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ดีใจที่ว่าคือ เราเข้าไปเป็นเจ้าของพื้นที่โดยไม่ผิดกฎหมาย ก็ขอขอบคุณกรมธนารักษ์ที่ได้มอบพื้นที่ทำกินให้ถูกกฎหมายให้กับชาวบ้านได้อยู่กันอย่างมีความสุขทุกๆครัวเรือนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ดีใจที่ท่านรัฐมนตรีได้มา
อืม
อายุหกสิบเจ็ดหกสิบแปดไม่เคยพบแต่ดีใจได้ที่ที่ทำกิน
ครับ อ่า
เป็นเอกสิทธิ์ของตัวเองได้ทำกิน ไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนรบว่าเขตเด่นเทียมน้อยเป็นนั้นใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่อ่าเนี่ยเมื่อกี้เรามีหมุดหลักเขตเรียบร้อยแล้วตรงนี้คือคือสิ่งที่เราดำเนินการได้ตามถูกต้องตามกฎหมายด้วยความภาคภูมิใจเนาะ
ครับผม ครับผม ภูมิใจที่สุด
ก็ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินหนึ่งในการมอบของ กรมธนารักษ์นะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพื้นที่แปลงนี้เป็นสวนยางนะครับไม่มีสิ่งที่มารับรองความถูกต้องนะครับคุณลุงบอกว่าอยู่อย่างลำบากอยู่อย่างอยู่อย่างอยู่อย่างหวาดกลัวนับตั้งแต่ได้ตัวเอกสารสิทธิ์อันนี้ก็
อยู่อย่างปะว่ากันเลยกันนะ
ต่อไปนี้ก็สิ่งเหล่านั้นหมดละนะครับพื้นที่ตั้งแต่ตรงที่มีหมุดตรงนั้นที่เป็นรอบๆของเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถยืนหยัดและเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ
กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์พร้อมขับเคลื่อนโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์สัญญาเช่าที่ดินพลิกชีวิตประชาชนด้วยการใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกินลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมเพิ่มคุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกินสร้างโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงการใช้ทรัพยากรอย่างทั่วถึง
นับตั้งแต่วินาทีนี้ไปพี่น้องประชาชนได้สัญญาเช่าก็จะเป็นผู้เช่าตามถูกกฎหมายทุกประการนะครับสัญญาเช่าสามารถเอาไปใช้ในการขอกู้แบงก์สามารถเอาไปใช้ในการที่จะไปออกทะเบียนบ้านนะฮะต่อไปพี่น้องก็จะมีเรื่องของทะเบียนบ้านนะครับทุกคนก็จะมีอย่างถูกต้องตามกฎหมายสามารถเอาไปขอน้ำขอไฟได้ก็จะเป็นสาธารณูปโภคที่สามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐได้นะครับนอกเหนือจากนั้นเรื่องของการเข้าถึงเรื่องของการ เยียวยาต่างๆถ้าสมมติเกิดอุทกภัยเกิดน้ำท่วมแต่ก่อนก็คือไม่ได้ตอนนี้เมื่อได้รับสัญญาเช่าก็เป็นผู้เช่าตามที่ถูกต้องตามกฎหมายก็จะสามารถได้รับการเยียวยาตรงนั้นได้นะครับ
สำหรับในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมธนารักษ์มีเป้าหมายที่จะมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุอย่างต่อเนื่องอีก สิบสาม พื้นที่ ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์การเช่าไม่น้อยกว่า สามพันเก้าร้อย ราย เป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น